ลิซ่า blackpink ของจริงค่ะ สื่อต่างชาติยก สาม ลุค เป็นชุดที่ดีที่สุดบนเวที Coachella โดยลิซ่า blackpink นะคะ โชว์จัดเต็ม สอง วีคกับเทศกาลดนตรี Coachella สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับชุดมากถึงวันละ สี่ ชุด และมี สาม ลุคนะคะ ที่ถูกยกให้เป็นชุดที่ดีที่สุดในงาน ตามไปดูแฟชั่นของเธอกันหน่อยค่ะ ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าปีนี้คือปีทองของลิซ่า blackpink เพราะนอกจากผลงานเพลงอัลบั้มเดี่ยวจะประสบความสำเร็จสุดๆแล้ว เธอยังมีซีรีส์เรื่อง The White Lotus ค่ะ ที่เรียกความสนใจจากคนทั้งโลก รวมถึงล่าสุดเนี่ยเธอยังได้ขึ้นโชว์เดี่ยวในเทศกาลดนตรีระดับโลกอย่าง Coachella สองพันยี่สิบห้า ติดกันถึงสองสัปดาห์ และแน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือแฟชั่นบนเวทีของเธอที่เรียกว่าจัดเต็มสุดๆ และได้รับการจัดอันดับจากนิตยสาร Vogue ว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดในงานนี้ถึง สาม ชุดด้วยกันค่ะ โดยโชว์ของลิซ่าทั้ง สอง วันนะคะ เธอได้เปลี่ยนชุดถึงวันละ สี่ ชุด รวมแล้วใช้ชุดไปทั้งหมด เจ็ด ชุด คือมีเพียงหนึ่งชุดเท่านั้นที่เธอใช้ซ้ำในการแสดง ซึ่งต้องบอกเลยว่าแต่ละชุดได้รับการออกแบบและตัดเย็บอย่างประณีตและผ่านกระบวนการคิดที่สร้างสรรค์สุดๆ เพื่อส่งผ่านโชว์ โดยวันนี้นะคะจึงขอพาไปส่อง detail ของทั้ง สาม ชุด ที่ถูกยกให้เป็นชุดที่ดีที่สุดบนเวที Coachella ในปีนี้ของลิซ่าให้ทุกคนได้ชมกันค่ะมาดูชุดแรกค่ะ ชุดมังกรสีแดงเป็นชุดที่ถูกพูดถึงที่สุดในโชว์ของเธอ ซึ่งจริงๆแล้วในวันแรกเป็นชุดสีเงินเมทัลลิก และถูกจัดอันดับว่าเป็นอันดับหนึ่งของลุคที่ดีที่สุดในงาน Coachella สองพันยี่สิบห้า ชุดนี้เรียกได้ว่าเป็นงานศิลปะที่สวมใส่ได้ ดีไซน์เป็นบอดี้สูทหนังที่พื้นผิวเหมือนเกล็ด และประดับด้วยหมุดโลหะแหลมคม โดยลิซ่านะคะออกแบบร่วมกับริวินค่ะ ดีไซเนอร์ชื่อดัง ซึ่งเขาใช้ชื่อชุดนี้ว่าวายร้ายไซบอร์ก ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิดเกี่ยวกับไซบอร์กและสิ่งมีชีวิตเลือดเย็นอย่างกิ้งก่า แต่ละชิ้นส่วนนะคะสร้างขึ้นโดยใช้การสแกนสามมิติและการสร้างแบบจำลองที่เสริมด้วย เอ ไอ ทำให้เหมือนเป็นผิวหนังชั้นที่สองของเธอนั่นเองค่ะ อันดับที่สองนะคะถูกยกให้กับชุดกลิตเตอร์สีเงินสดใสกับเสื้อแขนสั้นเว้ากลางอกปักคริสตัลระยิบระยับบวกกับกระโปรงตัวจิ๋วเข้าเซตกัน และรองเท้าบูทปักคริสตัลที่ดีไซน์เพื่อชุดนี้โดยเฉพาะเล่นแสงวิบวับเป็นชุดที่ไม่หวือหวานัก แต่เหมาะที่สุดสำหรับการขึ้นคอนเสิร์ตและก็โดดเด่นสะดุดตาจริงๆค่ะและชุดที่สามนะคะปิดท้ายด้วย The Best Outfit ค่ะ อันดับที่สามกับชุดเรืองแสงทั้งตัวที่เธอออกแบบร่วมกับดีไซเนอร์คนเดิมนะคะ ชุดนี้เนี่ยทอด้วยเส้นด้ายที่ทำปฏิกิริยากับรังสี ยู วี ประดับด้วยดอกไม้ที่เหมือนกระจกและเส้นสายที่ดูคล้ายกับเส้นเลือด ประสานกับระบบไฟส่องสว่างแบบไร้สายทำให้ดูเหมือนมีชีวิต เป็นชุดที่ใครเห็นเนี่ยก็ต้องร้องว้าว เพราะว่าสวยชวนฝันมากๆ และเข้ากันกับลิซ่าสุดๆ โดยเธอสวมใส่ชุดนี้ในการแสดงทั้งสองสัปดาห์ ซึ่งเป็นชุดเดียวเลยค่ะที่เธอเนี่ยใส่ซ้ำ และนี่นะคะคือทั้งสามลุคสามชุดของลิซ่า blackpink ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดในเทศกาลดนตรี Coachella สองพันยี่สิบห้า เห็นรายละเอียดแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่แปลกใจเลยเพราะมีความประณีตและก็เรื่องราวที่แฝงอยู่ในชุดเหล่านั้นค่ะ